สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
นิ้งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดทหารรวมเกรด B นะคะ เป็นงาน USA Lot SP ค่ะ 45 โล ราคา 8,500 บาท จำนวนตัวนะคะ ประมาณการอยู่ที่ 70-80 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 106 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นทหารนะคะลูกค้าจ๋าขาจ้ำมีมาค่ะปล่อยมีมาเสื้อแจ็คเก็ตมีมาอยู่ในนี้ค่ะมีทั้งลายพรางลายดิจิตอลนะคะเป็นออกแนวแฟชั่นก็มีมาอยู่ในนี้นะคะแหล่งเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานชุดทหารค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าอยู่ในนี้
ค่ะ
อาจจะมีเขาเรียกอะไรทหารแฟชั่นนะคะมีปนนะคะ
มีค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีเสื้อค่ะ มีกางเกงค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
มีค่ะ
ใครที่เล่นงานทหาร ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานหมวดนี้ได้ 8,500 บาทนะคะ คุณภาพเกรด B ค่ะ ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอประมาณการ 5-20% ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะสวยๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าจะอุ๊ยอันนี้เท่จังมีเข็มขัดให้ด้วยลูกค้าจะบางตัวนะคะเขาจะเป็นเชือกเหมือนคล้ายๆเข็มขัดติดมานะคะบางตัวก็เป็นเอวยางยืดบางตัวก็เป็นเอวฟิกนะคะลูกค้าค่ะอยู่ในนี้ไซส์
ค่ะ ค่ะ
S ไซส์ M มีมาเลยต้นทุนเพียง106บาทเท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าขายงานเก่าขายงานวินเทจอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไป up ทำราคาได้สามารถเอาไปจับเซ็ตจับคู่กันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าดูรีวิวนะคะ สนใจกระสอบนี้สามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
หรือสายลุ้นค่ะลูกค้านะคะ เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ 45 โล
ค่ะ
ราคา 8,500 บาทเหมือนกันจำนวนตัวเป็นเพียงการประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบอาจได้จำนวนตัวไม่เท่ากันให้เน้นที่น้ำหนัก 45 โลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ไม่ใช่เป็นกางเกงทหารล้วนนะแต่ว่าเราไม่ได้การันตีค่ะลูกค้าจ๋าว่ากระสอบไหนมีแจ็คเก็ตมาเยอะกระสอบไหนมีกางเกงมาเยอะนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดทหารนะคะลูกค้าจะอาจจะมีเป็นชุดมาบ้างหรืออาจจะมีเป็นเสื้อแยกนะคะกางเกงแยกออกมาบ้างนะคะแล้วแต่กระสอบด้วยว่าหมวดไหนจะมาเยอะมาน้อยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสนใจหมวดไหน อยากดูรีวิวนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ หรือทักหาพนักงานได้เลยนะคะ 5-6 เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจ ลูกค้าสามารถทักหาพนักงานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยกระสอบนี้ 45 กิโลราคา 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าคัดเกรด B ของพักเรานะคะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-20% นะคะขาดเปื้อนดำชำรุดเสียหายซิปแตกกระดุมเสียมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
นายเวทค่ะ
เรื่องไซส์ก็มีคละมาให้อยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าคละไซส์มาเลยนะคะ อยู่ประมาณไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าอาจจะมีไซส์ S ติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่าบางตัวอาจจะเป็นไซส์ของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ก็มีติดมานะคะ
ใช่ค่ะ Gap ค่ะลูกค้าจาก Gap มีมาในเวทมีมา Wrangler มีมานะคะลูกค้าจะอยู่ในนี้มีทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนเป็นอะไรนะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของเขามีมาอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอทั้งแฟชั่น
จ้ะ
เจอทั้งแบบว่าอาจจะเป็นกองทัพนะคะลูกค้าจ๋ามาอยู่ในนี้แต่ไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์แท้แบรนด์เทียมกองทัพแท้หรือกองทัพเทียมอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยแฟชั่น
หลากหลายกองทัพเขาเรียกอะไรนะหลากหลายอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าทหารบกก็มีทหารพรานก็มาลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าหลากหลายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทั้งแฟชั่นนะลูกค้าอยู่ในนี้
ค่ะ
ต้นทุนประมาณการ106บาทนะคะ ลูกค้าโดยประมาณการนะ ลูกค้าที่เล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าบางตัวนะคะ สามารถนำไปทำราคาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวอาจจะเป็นเขาเรียกกองทหารที่ลูกค้าแบบตามหากันอยู่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะลูกค้าจะเอาไปทำราคากันได้นะคะลูกค้าจะชอบแบรนด์ไหนสามารถ CF ได้เลยค่ะลูกค้าจะชอบเป็นกระสอบนี้ก็ CF ได้เลยลูกค้าจะได้ตามที่เราหยิบให้ดูรีวิวทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าจะหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นก้นใบโพค่ะลูกค้า
อุ้ยหนูไม่ได้สังเกตเลย
ตัวนี้เป็นก้นใบโพนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋าต้นทุน106บาทโดยประมาณการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสามารถนะคะนำไปทำราคาขายได้สำหรับลูกค้าที่เล่นงานทหารอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ถ้าสนใจกระสอบนี้สามารถ CF เข้ามาได้ค่ะ ในราคา 8,500 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะประมาณ
ค่ะ
5-20% นะคะ ขาดเปื้อนดำนะคะ มีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแจ็คเก็ตค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตนะใส่คลุมกันแดดกันหนาวได้ใส่เดินป่าได้นะคะแล้วก็ตรงข้างหลังเขาค่ะตรงคอของเขานี้มีนะคะมีเป็นเหมือนหมวกหรือเปล่านะคะที่เขาอ๋อเป็นหมวกนะคะลูกค้าสามารถมาประกอบร่างกันได้นะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบไม่ได้การันตี
อันนี้เก็บไว้ก่อน
นะคะว่าจะเป็นกางเกงกี่ตัวเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะดูงานผ้าใบ
อยู่ในนี้นะคะมีคละมาให้หมดเลยนะคะ ในแต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตี ว่าจะเป็นกางเกงมากี่ตัว เป็นเสื้อมากี่ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะมาอยู่ในนี้เลยค่ะลูกค้าจะต่อด้วยรีวายจ้า
ค่ะ
ป้ายของเขาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็พอมองออกนิดๆหน่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋านะคะสนใจนะคะ CF ได้เลยนะลูกค้า
ได้เลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่เล่นงานชุดทหารอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าสอบถามเข้ามาได้
ได้ค่ะ
แบรนด์ไปหลากหลายเลย
โอนาวีค่ะ
โอนาวีเหมือนกัน
บาร์ไนเวทรีวายโอนาวี
ค่ะ
H&M ค่ะลูกค้าจ๋าแรงเลอร์ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ค่ะทักมาเลยนะคะต่อด้วยแก๊ปจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าหลากหลายแบรนด์ที่เจออยู่ในนี้แต่ลูกค้าจ๋าจะแบรนด์แท้หรือไม่แบรนด์เทียมหรือไม่อันนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีเนาะส่วนเรื่องกองทัพนะคะ
ไม่ได้การันตีค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็มีคละมาในนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ลายพรางมีมานะคะลายเขาเรียกอะไรลายดิจิตอลนะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยอ่ะลูกค้าจ๋าอย่างตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นตาของเขาหรือเปล่าลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นรุ่นที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่ก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นกำลังฮิตนะคะหรือว่ากลุ่มผู้ใหญ่กำลังฮิตกันก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีคะอยู่ในนี้เลยแล้วบางตัวผู้หญิงก็ใส่ได้นะเพราะว่า
ค่ะ
อยู่ในนี้เขาเป็นทหารนะลูกค้าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงอยู่แล้วแต่ขอให้ไซส์ใส่ด้วยกันได้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดทหารอาจจะเป็น
Forever ค่ะ
สไตล์ทหารแฟชั่นนะคะมีปนมานะคะไซส์ผู้หญิงก็มีติดมานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในกระสอบนะคะ ลูกค้าแนะนำค่ะเป็นอีกหมวดนะคะสำหรับใครที่ขายงานทหารหรือ
ค่ะ
ตามหางานทหารนะคะ หมวดนี้แนะนำได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะกระสอบนี้ 45 กิโลค่ะลูกค้าจ๋า 8,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าแนะนำเลยหรือว่าลูกค้านะคะที่แบบว่าสายรุ่นเองอยากได้ไปเปิดเองนะคะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ปิดตัว ให้ดูก่อนนะ ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าขายงานทหารล้วนอยู่แล้ว
จ้ะ
แนะนำกับลูกค้าจะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะถ้าเล่นประจำอยู่แล้วอยากให้เอาไปทั้งเกรด A และเกรด B เลยนะเอาไปค้ากันค่ะลูกค้าจ๋าแล้วอัพทำราคาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ลูกค้าเห็นกันทุกตัวเลยค่ะลูกค้าใครที่ดูไลฟ์นะคะตั้งแต่ช่วงต้นไลฟ์ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามารถนับตามได้เลยนะว่ากระสอบนี้มีกี่ตัวนะคะแต่ว่าแต่ละกระสอบเป็นเพียงประมาณการเหมือนอย่างที่แจ้งเลยนะคะจำนวนตัวนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะให้เน้นที่น้ำหนัก45โลนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นที่ประมาณการนะคะอาจถ้าเป็นตัวแบบว่ากางเกงตัวใหญ่มาเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนอาจจะได้ลดน้อยลง ถ้าเป็น
ค่ะ
เสื้อตัวใหญ่มาเยอะ ก็อาจจะได้จำนวนชิ้นที่น้อยลงนะคะ แต่ถ้าเป็นกางเกงหรือว่าเสื้อเชิ้ตมาเยอะนะคะจำนวนก็จะเยอะขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเน้นที่น้ำหนัก 45 กิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตค่ะ
ค่ะแจ็คเก็ตคู่เลย
แจ็คเก็ตแบบว่า
อุ๊ยใกล้เคียงกันเลยเนาะ
แบบนี้ลูกค้า ซับเขาแบบว่าถอดได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้นะคะพี่
ลูกค้าแบบนี้เลยอ่ะ เป็นแนวแจ็คเก็ตแบบนี้
เหมาะกับทหารพรานไหม
ใช่ค่ะ ทหารบกได้ไหม
ได้
ได้แหละ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
เผื่อแบบว่าไปลาดตระเวนเนาะ
อ่ะได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าทหารพรานทหารบกนะคะ ลูกค้าจ๋ามีพระมาเลยนะคะดิจิตอลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีมานะคะ
อุ๊ยอันนี้ไม่ได้หนามากนะ อันนี้ก็เป็นแฟชั่นเหมือนใส่กันหนาวได้
อะไรนะคะ
ถ้าไม่ใช่ทหารก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นแฟชั่นที่ไม่ตกเทรนเลยเป็นแฟชั่นที่แบบว่าใส่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องเป็นทหารนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสวยๆยั่วๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ยอันนี้ออกสีเรียบๆลูกค้าจ๋าอันนี้มีดาวให้ด้วยนะ มีดาว
ยศแค่จ้าไม่ใช่หรอ
<laughs> พี่นางอันนี้ทหาร
วาสนาไม่ได้ติดดาว
อันนี้ทหาร
อ๋อทหาร
อันนี้ทหารจ้ะอันนี้ทหาร
อ่ะอันนี้ตาเอาอันนี้ตา อันนี้นะคะลูกค้า
รีวายค่ะ พี่นางอ่ะทหารตามหนูทำไมอ่ะ
จะบอกว่าอันนี้ลายดิจิตอลใช่ไหมลูกค้าโอ้ยก็เลยเป็นอันนี้ตานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าล่าสุดนะคะ ไปฟังเขาแล้วอ่ะลูกค้าจ๋ารีวิวกันให้เห็นทุกตัวเลยทีเดียวนะสำหรับลูกค้าที่อยู่กับเราตั้งแต่ไลฟ์จนถึงปิดไลฟ์นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนับจำนวนได้นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดอันนี้ก้นใบโพนะ ตัวนี้เป็นก้นใบโพ
เอาจริงๆสารภาพเลยพี่นางไม่ได้ดูก้นใบโพให้ลูกค้าเลย
ว่า อ้าว
หนูวางแต่แบบวางให้ลูกค้าดูเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานชุดทหารรวมเกรด B นะคะ เป็นงาน USA Lot SP ค่ะ 45 โล ราคา 8,500 บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 70-80 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 106 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ